กราบสวัสดีชาวโรบุตทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่เคยเล่นไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะก็ map ที่เล่นมานานมากๆแหละแต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์นะแบบโดนลิขสิทธิ์ตัวละครนะเลยเปลี่ยนชื่ออ่าตัวเกมได้ปิดลงนะปิดแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเอ่อ character ทำให้ไม่โดนลิขสิทธิ์แล้วก็กลับมาเปิดใหม่นะเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะแต่ว่าตัวละครของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ นี่เลย ดูสิ ตัวนี้ <laughs> ไม่มีชื่อเดี๋ยวนะ นี่ไงนี่ไง ชื่อคิลเลอร์เราอะจากชื่ออะไรนะคิซัว แต่ครับ เราก็เปลี่ยนครับเลี่ยงลิขสิทธิ์ยังไงก็ไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยโอ้ตัวอีเวนต์นะนี่สามารถซื้อได้หนึ่งตัวจำกัดเวลา ดูดิเราจะได้ตัวโหดปะ เออเฮ้ยตัวแรนะ จอยคิดซันต้าตัวอะไรฟะเนี่ยไม่มีอยู่ในอันนี้เลยนะไม่มีอยู่ในหน้าโชว์ตู้ แต่เราสามารถที่จะเปิดตู้ธรรมดาได้ เฮ้ย หนึ่งตัวครับแปลครับฮะ mythic เอาดีๆ <laughs> mythic เฮ้ยทำไม ดวงเรามันดีเลยวะเอ้ย จี legendary ครับเอาเรื่อง อะไรวะ นี่คือ map Tower Defense เราดวงดีขึ้นมาแล้วอะเรามีดวงเพิ่มขึ้นนะอ๋ออันนี้เป็น skin นะอ๋อ เพื่ออะไร โอ้นี่ไงใส่ skin ครับ ดูดิ โอ้ ถอดได้ปะ item skin เออ มันเดิงแล้ว มันถอดไม่ได้ ไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าทำอย่างนั้นเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเอ้ quest อ่าเราสามารถสุ่มได้อีกรอบนึงนะ มา รอบนี้แหละ เอ้ยเราได้ได้ mythic ตัวนี้แล้วอะ Gravity นะเฮ้ยทำไมดวงเราดีจังเลยอ่ะเอ่อ operator เอ่อแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างเนี่ย นี่ Gravity ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ถึงจะเป็น mythic ศูนย์จุดห้า แต่ว่าโอกาสออกตัว Gravity เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> ก็คือเราได้ mythic ที่อ่อนที่สุดในตู้มานั่นเอง โอเค ไม่เป็นไรถือว่า ถือว่าได้ mythic อยู่แล้ว โอ้ รอบนี้เกลือนะ ไม่แน่ใจว่าตัวไหนมันดีนะ ไม่มีตัวเงินเลยเหรอ มีแต่ตัว buff อะ เนี่ย ไม่เป็นไรเอาตัว buff นี่แหละ คิดว่าน่าจะแค่ขัด epic ตัวไหนดี เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ลืมลืมเป็นตัวระดับ Legendary นะ โอเคทีมของเราน่าจะไร้เทียมทานละอันนี้อะไรเนี่ย hard แมวครับหมดธรรมดาดีกว่า โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในแบบที่สองด่านแรกเพราะว่าไม่ผ่าน <laughs> เล่นไม่ผ่าน โอเคเดี๋ยวมาเช็คดูว่ามันเปิดอะไรได้บ้าง อันนี้ตัว ไม่ได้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  นี่ก่อนแล้วกัน โอเค โอ้โห ก็ยังเท่เหมือนเดิมเลยเนี่ย อ่าอันนี้ปิดไว้ดีกว่า ว้าว ว้าว เจ็ดสิบเลยนะตีอย่างอย่างแรงอะแต่ว่าตีช้านะตีเจ็ดวิเราสามารถเปิด damage เปิดเลือด unit แล้วก็ตัวบนหัว modifier ปิดข้อมูลของศัตรู mythic ทำอะไรได้โอ้โห อ๋อเพราะว่าอยู่ทำไมมันตีไกล โอ้มันเป็นตัวยืนบนโอ้โหเสียดาย โอ้แย่เลยแต่ว่าตีแรงมาก ตีโคตรแรง พระเจ้ายอดมันจอดมาก บอกเลยโอ้ตีเป็นพันอ่ะ โอ้ตัวเดียวตัวเดียวก็เหลือเหลือแล้วเอาจริง อ่ะตัวนี้ เอ้า เอ้า อ๋อตัว buff ตัว buff ก็เลยวางได้ทั้งสองนะ ไม่ว่าจะข้างล่างข้างใต้ได้หมด เดี๋ยวเรา เราวางให้ตัวข้างบนนะ เพิ่ม damage ไม่ใช่ดิเพิ่มระยะ ใช่ปะ ไม่มีอธิบายเหรอ ไป up max เลยครับ นี่เนี่ยเขาบอกว่าบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่ามันเป็น buff อะไรนะ เจ็ดสิบสามจุดเก้าเจ็ด เก้าจุดสอง แล้วบวก buff ไปปุ๊บ อ๋อ buff damage นะ โอเคโอเคโอเคบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาใส่กับตัวที่แบบ damage เยอะๆถือว่าคุ้มนะ แวม นี่เอาเรื่องตีพันแปดแต่ว่าบวกไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองพัน นะ เลือดบอสของด่านนี้ที่เคยเล่นมาก็ประมาณประมาณ ห้าพัน นี่แหละอาจจะไม่ผิดพันหรือ ห้าพัน นี่แหละตัวเดียวรับจบบอกเลย หือ เราจะอัพถึงไหมเนี่ย รู้สึกว่ามันมันง่ายเกินอะ เราไม่มีตัวเงินก็เลย อัพอัพได้ไม่เต็มนะเราจะไม่เห็นความสามารถทั้งหมดของเขา แต่ไม่เป็นไร รู้แค่ว่าตัวโอ้โหตัวโหดตัวโหดแล้วกัน นี่ อัพตัวนี้เป็นขั้นที่สามก็จะได้ gravity meteor โอ้ gravity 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 ก็แรงโน้มถ่วง meteor ก็อุกกาบาตนะ อุกกาบาตแรงโน้มถ่วงดูดิมันเป็นไง อ่ะ แปดไปวิโอ้โหนั่นไง เป็นอุกกาบาตตกลงมานะ หือ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ บูม แบบแรง แรงมากอันนี้ธาตุอะไรเนี่ย ธาตุอะไรอ่ะไฟเหรอ เนี่ยสีฟ้าฟ้า นี่ hill hill แปลว่าภูเขานะวางในภูเขา ภูเขาอันนี้ G R N D ก็ ตัวย่อของคำว่า ground ที่แปลว่าพื้นดินนะ เออความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ย นี่จะจะหาว่าช่องเราไม่มีสาระไม่ได้นะ แค่มันน้อยเฉยๆ <laughs> โอเค ตัวนี้เนี่ยตัวภูเขาเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือ ตีแล้วศัตรูจะติด breathing นะเลือดออกนั่นเอง แต่ว่า อันนี้มัน มัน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 ไม่เห็นเพราะว่าเลือดมันน้อยนะตีครั้งเดียวคือจบดูดิ ไม่ไหวครับ โอเค เดี๋ยวเราเรามาอัพ ตัวไหนดี อัพตัว mythic ดีกว่า แต่ค่าอัพโคตรแพงเลย นะ สิบห้า wave ก็น่าจะจบแล้วมั้งใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด อัพได้อีกโอเค อัพได้ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขั้น เจ็ดขั้นครับโอ้โห จะแรงไปไหน มา มาครับ โอ้โห เอาเรื่อง ดู เอ๊ถ้าจำไม่ผิดนี่ ตัวนี้จาก จากวันพีชปะ ไอตัวตาบอดอะ อ๋อ เปลี่ยนมาดิแบบดูไม่ออกเลยนะเปลี่ยนมาไม่รู้เรื่องเลย โอเค wave ที่สิบสี่แล้วนะ ดูมันจะ ถึงแล้ว อุ้ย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  นี่ขายเลยได้ปะ ขายเลยแล้วกันนะ ตัวเดียวก็น่าจะไหว แป้ม เดี๋ยวหาแล้วครับ อุ้ย มันจะโดน โอ้เลือดเป็นหมื่นเลยเหรอนึกว่าเลือดแค่นับพันเองเอา เอา แล้ว แล้วชนะอย่างง่ายเลยอ่ะ โอ้จากชนะโคตรยากเลยนะ มี ตัว Legendary ตัวนี้ สู้ไม่ไหวเพราะว่าไม่ได้อัพ โอเค ก็ประมาณนี้นะหลังจากที่ได้ตัวระดับ mythic มาก็โหดเกินอ่ะชนะแบบง่ายเลยอ่ะแต่ว่านะเราเรามีข้อข้อเสียเปรียบ ก็คือเราไม่มีตัวเงินนะเราอัปเกรดได้ไม่สุด ก็เลยมาสุ่มใหม่ มาเลย ตัวสุ่ม โอ้ เราไม่มี ตัวตัวเงินมัน <laughs> ตัวเงินมันมันมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ มีใคร รับรู้บ้าง อู้ หนึ่งในสี่แสนตัว secret ใครใครมีความรู้ตัวเงินตัวไหน ได้โปรดพิมพ์บอกที ไม่รู้อะเรา สุ่มต่อแล้วกัน ตัวอะไรฟะเนี่ย โอ้ตัวกูได้อย่างเยอะเลย ดูเหมือนเราจะขาดทุน <laughs> เราขาดทุนอย่าง หนักหน่วงโอ้โหตัวกูอีกแล้ว หือ หือ เอ๊ะมันมีตัวตัวซ้ำ ฮัลโหล น่าจะต้องรอตู้ใหม่ จังมันแล้วกัน น่าจะประมาณนี้นะ ก็หลังจากที่ได้ mythic มาแล้วก็โหดแล้วล่ะ เหลือแค่ตัวเงิน ตัวเงินตัวเดียว ใครที่รู้ครับอย่าลืมครับ ฝากเม้นบอกทีจะได้มาล่าหาตัวเงินนะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ละกันนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย